Siamrath สัปดาห์วิจารณ์อาทิตย์นี้นะคะ เรามีสัมภาษณ์พิเศษกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ คุณภูมิธรรมจะตอบคำถามกับเราในเรื่องประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะเมื่อวันนี้พรรคเพื่อไทยนะคะ ประกาศยกระดับแลนด์สไลด์ไปอยู่ที่ สามร้อยสิบ ที่นั่งค่ะ คุณภูมิธรรมคะวันนี้ต้องถือว่าการเมืองเราเริ่มนับถอยหลังไปจนถึงวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาแล้วนะคะ สำหรับพรรคเพื่อไทยเองยกระดับแลนด์สไลด์ค่ะ
ครับ
ไปสู่ตัวเลขที่ สามร้อยสิบ ที่นั่ง ความมั่นใจของพรรคเพื่อไทยวันนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
เอ่อถ้าพูดถึงความมั่นใจพรรคเพื่อไทยก็ต้องมั่นใจครับมั่นใจต้องมั่นใจเต็มร้อยแต่ว่าคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าเอ่อความมั่นใจของเราเกิดขึ้นจากการที่เรามีต้นทุนพื้นฐานนะครับถ้าทุกคนเข้าใจก็จะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเราลงสมัครรับเลือกตั้งมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีนี้ทุกการเลือกตั้งเราได้รับชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับดูจากที่ปี สี่สี่ เราได้ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบแปด ที่นั่งปี สี่เจ็ด สี่แปด เราได้มา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ลดหลั่นลงมาในสถานการณ์ที่เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเราเชื่อว่าการเป็นรัฐบาลของเราในยุคที่ผ่านมาอย่างน้อยสองสมัยสามสมัยเนี่ยเราเป็นรัฐบาลที่ประสบความสำเร็จในการที่พูดแล้วทำที่ประชาชนก็เชื่อมั่นและศรัทธาเราในการทำงานเพราะนั้นตรงนี้เป็นต้นทุนที่ทำให้เรามามองเรามองว่าเราควรจะเป็น ได้ได้ได้ผู้แทนราษฎรเท่าไหร่เนี่ยเราดูจากอะไรบ้างเราดูจากหนึ่ง บรรยากาศที่ประชาชนเขาเบื่อหน่ายรัฐบาลปัจจุบันที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอันนี้อันหนึ่งอันนี้เราดูแล้วก็เกิดความชัดเจนทั้งหมดไว้ฮะอันที่สองคือว่าประชาชนเขาอยากเปลี่ยนเขารู้สึกเขาเบื่อหน่ายแล้วเขาอยากเปลี่ยนวันนี้ถามไปที่พี่น้องประชาชนเกือบทุกพื้นที่เนี่ย คุณจะเห็นอาการของคนที่อยากเปลี่ยนแปลงนะฮะดูจากต่างจังหวัดที่เราไปออกปราศัยในเกือบทุกจังหวัดคนล้นหลามมากนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือว่าเขาอยาก เขามีความหวังแล้วก็อยากอยากพึ่งพาหรือร่วมมือกับคนที่มีสร้างความหวังให้กับเขาได้และพรรคเพื่อไทยเนี่ยยืนอยู่ในจุดตรงนี้นะครับก็เราอยู่กับระบอบประยุทธ์ซึ่งคนเขารู้สึกว่าแปดปีที่บริหารราชการแผ่นดินมามันไม่ได้สร้างความหวังให้เขาคนมันรู้สึกหดหู่ ห่อเหี่ยวใจเพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้เป็นสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยและเป็นต้นทุน ตอนนี้จุดเริ่มต้นของเพื่อไทยหลังจากที่เราสตาร์ทปี เดือนสิงหาคมปีหกห้าที่เราเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งที่ขอนแก่นจะเห็นว่า
ค่ะ
เราเรา เราได้รับการสนับสนุนนะครับที่ประชาชนมองคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งเริ่มที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเปิดตัวครั้งแรก หลังจากนั้นขึ้นมาตลอด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ จนวันนี้เข้ามา สี่สิบแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางโพลขึ้นไปถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะนั้นความความนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งมันสะท้อนความมั่นใจของเรา อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นในการทำ ทำทำทำการเตรียมการในการเลือกตั้งเนี่ยจะเห็นว่าสื่อต่างๆหรือทุกคนเนี่ยเขาดูจากพื้นที่ที่เพื่อไทยมีโอกาสได้เป็นผู้แทนราษฎรหรือเป็นอยู่เนี่ย รวมแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าเราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกสี่สิบ นะครับก็คือสองร้อยยี่สิบบวกลบอันนี้สื่อเกือบทุกฉบับมองแบบนั้นซึ่งก็ไม่ไม่ได้เกินจากความเป็นจริงที่เราประเมินตัวเองอยู่นะครับเพราะนั้นสองร้อยยี่สิบเนี่ย เราตั้งเป้าว่าถ้าเราจะเอาชนะการที่จะตั้งตัวเลขเท่าไหร่นี่คือว่าเราก็ต้องมาดูว่าเรากำลังต้องการที่จะต่อสู้เพื่อเอาชนะคู่คู่ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย เอ่อเป็นอย่างไรเพราะนั้น สองร้อยยี่สิบบวกลบเนี่ยเราคิดว่าเราตั้งเป้าสองร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ เกินเลยไป ไม่ใช่การที่เรามองอะไรที่ไกลเกินไปเพราะนั้นเราคิดว่าสองร้อยยี่สิบแล้วเราได้สามสิบเขตเนี่ยถ้าเราเพิ่มความสามารถเพราะในสามสิบเขตที่จะเพิ่มเนี่ยมันมีจุดที่เราแพ้อยู่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่มากพอสมควร จริงๆโดยหลักการเนี่ยนะครับเราต้องมองทุกคนเป็นคู่แข่งคู่ต่อสู้ทั้งหมดเพราะเขาอาสาประชาชนมาแล้วเรายังไม่รู้ว่าประชาชนจะตัดสินใจเลือกใคร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราประเมินว่าคนที่จะมีกำลังหลักมากที่สุด ที่จะต่อกรกับเราเนี่ยก็มีแค่พรรคพลเอกประยุทธ์กับพรรค
ค่ะ
พลังประชารัฐ
รัฐ
พรรคพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรียังกุมอำนาจ
ค่ะ
กลไกของรัฐราชการอยู่แล้วก็ยังมีต้นทุนสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่นอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีพรรคที่อนุโลมว่าเป็นพรรค ที่สามารถที่จะมีกลไกสวอยู่ก็คือพรรคพลังประชารัฐเพราะนั้นสองอันนี้ก็คือเป้าหมายที่เราจะต้องต่อสู้จริงๆเราถือคู่ต่อสู้ของเราคือเรามีพันธมิตรเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเพราะนั้นนี่คือจุดยืนของเรานะครับเรายอมรับความเป็นประชาธิปไตยเราไม่ไม่สามารถยอมรับพรรคที่ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนในระบอบประชาธิปไตยได้อันนี้จึงเป็นจุดยืนของเรานะครับ ก็ประการแรกผมคิดว่าเป็นสิทธินะครับพรรคการเมืองต่างๆที่เขาจะพูดคุยกับใครก็มีเงื่อนไขอะไรเพียงแต่ว่าการเสนอตัวไปจับมือตั้งรัฐบาลโดยที่ประชาชนยังไม่ได้ออกเสียงยังไม่ได้แสดงประชามติยังไม่ได้แสดงความต้องการของตัวเองที่ชัดเจนเนี่ยมันดูค่อนข้างจะ ไม่เคารพเสียงประชาชนไปหน่อยนะครับผมคิดว่าตรงนี้สำหรับผมผมไม่ทำนะครับพรรคเพื่อไทยเราไม่ทำพรรคเพื่อไทยเราคิดว่าการตัดสินจะตั้งรัฐบาลหรือจะจับมือใครตั้งรัฐบาลเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมันต้องดูผล ประชามติหรือความรู้สึกของประชาชนก่อนว่าประชาชนเลือกใครให้ความไว้วางใจใคร อย่างน้อยที่สุด การที่ประชาชนตัดสินใจเลือกใครเป็นรัฐบาลหรือเลือกใครเป็นพรรครองๆมาเนี่ยมันควรจะเป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นในการที่จะดูว่าเราควรจะจับมือใครอันที่สองเนี่ยมันควรจะดูว่า นโยบายสิ่งที่ตัวเองเสนอที่จะไปทำงานการเมืองให้กับพี่น้องประชาชนในภาวะที่กำลังประสบวิกฤตเนี่ยเรามีนโยบายที่เหมือนหรือใกล้เคียงกันหรือไม่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันก็คือการเมืองแบบเก่าก็คือเมืองการเมืองในมิติที่แย่งชิงอำนาจกันแล้วก็ประสานประโยชน์ในการอำนวยประโยชน์ให้กันและกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำหรับพรรคเพื่อไทยเราไม่เห็นด้วยที่จะทำแบบนี้เราไม่อยากทำนะครับ
ค่ะ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะ ในการเลือกตั้งรอบนี้ดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยดึงบ้านใหญ่ดึงกลุ่มการเมืองสำคัญสำคัญกลับเข้ามาทำงานร่วมกับพรรคได้หลายกลุ่ม ทั้งกลุ่ม เอ่อ ของคุณสนธยาเองอะนะคะ ที่เมืองชล แล้วก็ล่าสุดเพิ่งเปิดพรรคต้อนรับกลุ่มสามมิตรของคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ตรงนี้ในทางการเมืองสะท้อนนัยยะหรือว่าทำให้เรามองเห็นอะไรไหมคะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับจริงๆกลุ่ม คุณสนธยาก็ดีกลุ่มคุณสุริยะคุณสมศักดิ์ก็ดีก็เป็นเพื่อนมิตรเก่าของเรานะครับเป็นคนไทยรักไทยเก่าทั้งสิ้น เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า โดยส่วนใหญ่ๆของคนในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนที่เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันในการที่จะต่อสู้ทางการเมืองมาด้วยกัน แต่เราเข้าใจว่าในสถานการณ์ทางการเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงไปและมันบิดพลิ้วไปจากหลักการที่ควรจะเป็นเนี่ย มันมีการใช้กฎหมายเล่นงานกันมีการใช้อำนาจราชการหลายอย่างเนี่ยเล่นงานกันซึ่งตรงนี้นะเราก็เข้าใจเพื่อนมิตรเราว่าหลายครั้งหลายเรื่องเนี่ยเขาก็ต้องเอา เอาพยายามจะเอาตัวให้รอดในสถานการณ์ที่อำนาจอยู่ในมือของ คนบางกลุ่มบางส่วนที่มากเกินไปเพราะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งเราเข้าใจว่าการที่แยกจากกันในชั่วชั่วขณะหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ที่แต่ละคนก็ต้องเอาตัวรอดสำหรับเราเรายืนหยัดของเราเรายืนหยัดในพรรคเรานะครับเพราะฉะนั้น เราก็ยืนในจุดยืนของเรานะครับแต่เราเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างที่อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งครับวันนี้เรากำลังสู้กับรัฐราชการสู้กับระบอบคุณประยุทธ์ซึ่ง ระบอบประยุทธ์ซึ่งแข็งแรงแข็งแกร่งมากนะครับมีอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือทั้งอำนาจเงินอำนาจรัฐ ทุกอย่างอยู่ในมือเพราะนั้นการที่จะสู้ต่อไปอย่างนี้ได้เนี่ย เราเป็นเพียงพรรคเดียวซึ่งแม้จะมีเสียงนิยมจากประชาชนมาก มันก็ยังไม่เพียงพอเพราะนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือเราต้องพยายามเลือกฝ่ายประชาธิปไตยหรือเลือกฝ่ายที่เป็นเพื่อนมิตรกับเราในการเข้ามาร่วมมือกันในการต่อสู้กับวิกฤตการณ์ครั้งนี้และต่อสู้เพื่อให้ออกจากระบอบเพราะนั้นผมคิดว่าการร่วมมือกันของเราเนี่ยเริ่มมือบนฐานที่เป็นคนที่เคยคิดเคยเห็นเคยทำงานอะไรร่วมกันมา แล้วเป็นการร่วมมือเพื่อผนึกกำลังในการที่จะต่อสู้กับกลไก ของเผด็จการแฝงรูปหรือกลไกของประชาธิปไตยที่แอบแฝงนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าตัวนี้ก็บอกว่าขณะนี้คนต้องการออกจากระบบประยุทธ์มากเหมือนกันเพราะนั้นคนที่พอมีจุดยืนร่วมกันมีอะไรหลายอย่างร่วมกันก็สามารถจะจับมือกันได้เพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะให้หลุดพ้นจากระบอบซึ่งทำให้ประชาชนมีปัญหาอยู่
พรรคเพื่อไทยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ เผชิญกับ เอ่อ ข่าวลือที่ออกมาในทางลบกับพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐประหาร ถ้าเพื่อไทยชนะเลือกตั้งได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล รวมถึงเรื่องยุบพรรค ตรงนี้ส่งผลกระทบกับพรรคมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
ผมคิดว่าก็ธรรมดานะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดมาคู่กับวัฒนธรรมการเมืองแบบเก่าของสังคมไทยนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างความตื่นตระหนกการสร้างความกลัวเนี่ยก็ก็จะทำให้คนเนี่ยหวาดระแวงหรือกังวลใจในการที่จะตัดสินใจเลือกพรรคที่ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายในการที่จะทำรัฐประหารแต่ว่าผมว่าคนไทย ปัจจุบันวัฒนธรรมทางการเมืองไทยมันเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นแล้วครับพอคนไม่ค่อยกลัวไอ้การคำคำคำข่มขู่หรือคำชี้แจงแบบนี้เพราะว่าเขาก็ผ่านพ้นมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ตัดสินใจเลือก จำได้ไหมฮะเลือกเลือกเลือกความสงบจบที่ลุงตู่เนี่ยก็เลือกไปแล้วเลือกไปก็ชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนคือปากท้อง นะครับปากท้องเขามีปัญหาชีวิตเขามีปัญหาหน้าที่การงานก็มีปัญหาเด็กรุ่นใหม่จบมาก็ไม่มีงานทำนะครับคนที่เป็นอยู่วันนี้เศรษฐกิจฟุ่ม ซบเซามากสมัยไทยรักไทยเราทำให้ ไทยเราเป็นเสือตัวที่ห้าที่กำลังฟึ่งเฟื่องฟูและกำลังเติบโตในอาเซียนและก็เข้าไปอยู่ในเวทีโลกแต่วันนี้ภายใต้รัฐบาลแปดปีซึ่งมีอำนาจล้น มีอำนาจเด็ดขาดมีมสี่สี่อยู่ในมือมีอำนาจพิเศษอยู่ในมือในการที่จะทำหลายๆอย่างก็ยังทำปัญหาอะไรไม่ได้เลย อันนี้ไม่ใช่เป็นการที่มา ลุกลุกดาวกันนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ประชาชนก็ประสบอยู่แล้วก็เห็นได้อยู่เพราะฉะนั้น รัฐบาลคุณตู่เนี่ย มันไปไม่ได้แล้ว มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคนเขามีความหวังเพราะฉะนั้นการที่เขาจะกังวลใจจะกลัวแต่ว่าปากท้องเขาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาชีพการงานเขาก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจประเทศก็ไม่มีไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าคนเขาไม่ได้กังวลใจอันนี้มากเท่ากับกังวลใจเรื่องที่ตัวเองจะไม่มีงานทำตัวเองจะไม่มีกินตัวเองจะไม่มี ความสุขสบายในชีวิตเพราะนั้นผมคิดว่าไม่น่ากังวลหรอกครับ ก็เขาก็ใช้อย่างนี้มาตลอดผมคิดว่าคนก็รับรู้ ท่าทีและก็ท่วงทำนองแบบนี้ของฝ่ายรัฐราชการมาตลอด
ค่ะ
จริงๆแคนดิเดตนายกทั้งสามคนยังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเอ่อมันเป็นอำนาจของคณะกรรมการบริหารและเรื่องนี้ยังไม่ได้ถูกยกเข้าในกรรมการบริหารแต่ว่าเพียงคนที่เราเปิดตัวมาถือว่าเป็น leader ของเรานะครับเป็นเป็นเป็น leader ที่ทำหน้าที่ในการช่วยกันแล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยเราทำงานกันเป็นทีมนะครับเป็นคณะ ก็ท่านจะเห็นว่าเอ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นประธานคณะทำงานเศรษฐกิจเป็นประธานคณะทำงานสังคมซึ่งกำลังจะประกาศวันจันทร์เนี่ย ก็ก็จะมีมากมากมายหลากหลายแล้วเราคิดว่า เราเป็นพรรคการเมืองที่มีระบบการทำงานที่มีคณะกรรมการมีคนทำงานเนี่ยมากเพราะนั้นผมคิดว่าคนเรา เอ่อ ทำงานกันเต็มที่ตอนนี้นะครับแต่ว่าผมว่าก็ใกล้แล้วล่ะเพราะว่ายังไงก็ตามวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยก็จะต้องมีการสมัครปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็ต้องเปิดแคนดิเดตแล้วนะครับผมคิดว่าสี่ห้าเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือก่อนหน้านี้นิดหน่อยคงจะมีการประชุมกรรมการบริหารและกรรมการบริหารคงได้ตัดสินใจว่าแคนดิเดตของเราเรามีสามคนแน่นอนนะครับเราก็จะแสดงให้เห็นว่าเรามีใครบ้างที่เป็นแคนดิเดตสำหรับเรา ทุกทั้งสามคนก็น่าจะเป็นคนที่สามารถ เสริมซึ่งกันและกันได้ที่ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยสบายใจแล้วก็สามารถที่จะชี้ให้เห็นว่าเรามีบุคลากรที่มีทักษะความสามารถในด้านต่างๆที่จะมาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตในปัจจุบันได้ ก็ผมคิดว่ายังไงก็ตามเวทีพรรควันที่ห้า เมษายนก็จะเป็นวันที่เราเปิด Kick Off Campaign ครั้งใหญ่ นะครับเพราะที่ผ่านมาถือว่าเป็น
ค่ะ
Pre Campaign เป็นเป็นการเตรียมการ นะครับเพราะต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นเรื่องเรื่องที่วันที่ห้าคงชัดเจนแล้วครับว่าแคนดิเดตสามคนเราคือใครปาร์ตี้ลิสต์ของเรามีใครบ้างจัดลำดับกันยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบคุณคุณภูมิธรรมเวชยชัยมากนะคะ ที่ตอบทุกคำถามให้กับเราค่ะ เรียกว่าครบทุกรสสำหรับการเมืองในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับต้องกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ